แฉ มีสมาคมกีฬาจัดการแข่งขันช่วงโควิดระบาด แถมยังมีการเชิญคนดูเข้ามาดูกันอีก
Oh my god.
จะเป็นยังไงไปชมกันครับ ในตอนนี้นะครับมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แพร่กระจายเป็นอย่างมากนะครับ รัฐบาลก็ออกมาตรการมานะห้ามมีการรวมตัวส่งผลให้งานอีเวนต์หลายๆงานนะครับก็ถูกยกเลิกไปบ้างไม่สามารถจัดขึ้นได้นะครับรวมถึงการแข่งขันกีฬาด้วยนะครับต่อให้มีการผ่อนปรนมาตรการแล้วก็ตามแต่ก็ยังห้ามมีคนดูเข้าไปดูอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่สมาคมคาราเต้แห่งประเทศไทยนะครับก็ไม่อยากให้นักคาราเต้ต้องห่างสนามนานเกินไปนะครับจึงจัดการแข่งขันคาราเต้ชิงแชมป์ประเทศไทยสวนกระแสมันไปเลยครับ แต่เป็นการแข่งขันเฉพาะประเภทท่ารำอย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยเลยครับ และการแข่งขันที่ว่านี้นะครับจะถูกจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กันยายนปี 2564 นี้ โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด 318 คนจากทั้งหมด 27 ทีมทั่วประเทศครับตั้งแต่เช้า 9 โมงครึ่งจนถึง 4 โมงเย็น 5 วันเต็มๆไปเลยครับ แล้วเขาแข่งกันยังไงอะ จริงๆแล้วนะครับกระบวนการทั้งหมดผมขอเริ่มพูดถึงตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันจับฉลากสายแข่งนะครับทางเพจ Thailand Karate Federation นะครับมีการไลฟ์สดจับฉลากสายแข่งโชว์กันไปเลยครับ และเมื่อรู้กันแล้วนะครับว่าตัวเองอยู่สายไหนหรือพูไหนนะครับในวันรุ่งขึ้นนักกีฬาและโค้ชนะครับก็สามารถถ่ายวิดีโอส่งมาทางฝ่ายจัดได้จนถึงวันที่ 24 สิงหาคมครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการส่งวิดีโอนั่นเองครับ หลังจากนั้นวันที่ 25 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบวิดีโอแล้วก็เตรียมงานเพื่อการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับ ทางฝ่ายจัดและสมาคมคาราเต้แห่งประเทศไทยนะครับก็ทำงานกันหนักมากเพื่อที่จะให้งานนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ผมว่ามันก็ดีนะ การอัดวิดีโอได้เห็นตัวเอง ไม่พอใจก็อัดใหม่ <laughs> แต่จากประสบการณ์แล้ว ไม่เมมเต็มก่อนแรงก็หมดก่อนอะ <laughs> แต่ผมก็เข้าใจนะครับในหลายๆคนหลายๆที่นะครับก็อาจจะมีอุปสรรคเรื่องของอุปกรณ์การถ่ายทำหรือสถานที่ของการถ่ายทำนะครับก็มีข้อกำหนดในระเบียบการอยู่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่จนถึงทุกวันนี้ทุกคนก็ได้ทำการถ่ายคลิปและส่งวิดีโอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่ เอ็งตื่นเต้นใช่ไหมล่ะอย่าว่าแต่เอ็งเลย กรรมการอย่างข้าก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> หลังจากนี้ทุกคนก็ นอนจิบชาชิวๆรอดูการแข่งขันใน YouTube ช่อง Sport Data Thailand หรือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับไปกด Subscribe กดระฆังรอกันไว้เลยเราจะตัดสินและดูกันสดๆไปพร้อมๆกันครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนได้เหรียญ เอ๊ะไม่ได้เหรียญไม่พอ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ก็แล้วกันครับนอนดูแข่งอยู่บ้านแล้วก็รอรับเหรียญกันได้เลยครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากรู้เรื่อง พูดเหมือนเดิมอีกแล้วแต่ก็จะพูดอะ เกี่ยวกับกีฬาคาราเต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกติกาเทคนิคหรือข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับคาราเต้นะครับก็ให้พวกคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจของผมหรือช่องทางของผมทุกช่องทางนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดข่าวสารดีๆก็สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอส
In an election, I pop this champagne like we're not in a recession. I feel no damn pain, ibuprofen is a blessing. Feel it pumping through my veins, got me feeling like I'm flexing, yeah. I'm in motion, I'm obsessive like the ocean. I'm relentless.